งบ 1 ล้านต้นๆ ได้ขับรุ่นนี้แล้วค่ะ BMW 330e M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection นะคะ พบกับ RR Review ที่นี่ที่เดิม Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ ที่นี่นะคะคือศูนย์รวมรถ Premium Used ค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เรามีรถทั้ง BMW และก็มินิให้คุณได้เลือกขับกันเลยค่ะ วันนี้อายมากับคันนี้ค่ะ BMW Series 3 ค่ะ ใครมีงบไม่ถึง 1,500,000 บาท บอกเลยได้ขับแล้วค่ะ เพราะวันนี้ราคาดีมาก นี่คือรถ 330e M Sport รหัสตัวถัง G20 ค่ะ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ ที่มาพร้อมกับราคาพิเศษเลย เดี๋ยวมาดูกันนะ รถคันนี้นะคะ ปี 2020 ค่ะ วิ่งมาประมาณ 100,000 กว่าโลนะคะ BSI 6 ปี หรือที่ระยะทาง 120,000 โลค่ะ Warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดปี 2026 ค่ะ รถคันนี้นะคะก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว ไมล์ก็เลยประมาณ 100,000 ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวรถเนี่ยได้ BSI ถึง 6 ปีเลย ซึ่งราคาดีราคาน่ารักแบบนี้ต้องได้จับจองค่ะ ราคานะคะเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ ล้านต้นๆได้ขับแล้ว ซีรีส์ 3 Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมกับออปชันเทคโนโลยีต่างๆ สุดทันสมัยตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะคะ ยังมีให้เลือกอีก 2 คัน เดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาดูรถคันนี้ค่ะ BMW 330e M Sport ปี 2020 มาอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าโลค่ะ คันนี้เนี่ยได้ BSI 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โล Warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดเดือน 4 ปี 2025 ค่ะสำหรับท่านที่สนใจคันนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถึง BSI Warranty จะใกล้สิ้นสุดแล้วค่ะ แต่คันนี้เนี่ย Europa มีแถม SI Package และ Extended Warranty ราคาพิเศษเพียง 1,350,000 บาทค่ะ และคันนี้ BMW 330e M Sport รถปี 2020 ค่ะ ไมล์ประมาณ 90,000 กว่าโล คันนี้ได้ BSI 6 ปีหรือที่ระยะทาง 120,000 โลค่ะ Warranty ไม่จำกัดระยะทางสิ้นสุดเดือน 8 ปี 2026 ค่ะ ราคาพิเศษเพียง 1,350,000 บาทค่ะ และนี่ก็คือ 330e M Sport รหัสตัวถัง G20 นะคะ ที่มาพร้อมกับราคาน่ารักน่ารักเลย ราคาเพียง 1,350,000 บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่รับชมคลิปนี้อยู่อาอายมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ท่านที่จองและออกรถภายในมีนาคมนี้ค่ะ รับส่วนลดไปเลยทันที 100,000 บาทค่ะ 330 e M Sport ทั้ง 3 คันนี้นะคะ ราคาเหลือเพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 1,250,000 บาท คุณได้ขับรถซีรีส์3 Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มเลย ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างมาชมรีวิวกันค่ะ BMW 330e M Sport รหัสตัวถัง G20 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน และมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นรถที่มีขุมพลังแรงม้าค่อนข้างสูงเลยนะคะทำพละกำลังสูงสุดถึง 252 แรงม้า และมาพร้อม Extra Boost ที่ทำให้พละกำลังของตัวรถเนี่ยเพิ่มไปจนถึง 292 แรงม้าอีกด้วยค่ะ เครื่องยนต์จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ Steptronic และเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ ดีไซน์ภายนอก ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยค่ะ ซีรีส์ 3 มาพร้อมกับกล้อง Surround View 360 องศาด้วย ไฟหน้า Adaptive LED ช่วงล่าง M Adaptive Suspension กันชนหน้าหลัง M Aerodynamic ค่ะ ด้านข้างล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว แต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินทั้ง 4 ล้อค่ะ ดีไซน์ส่วนท้ายแบบสปอร์ตไฟท้ายดีไซน์รูปตัว L 3 มิติ กล้อง 360 องศาและเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ฝาท้ายรองรับระบบ Contactless Tailgate ค่ะ ฝั่งซ้ายมีช่องสำหรับใส่กระเป๋าอะแดปเตอร์ชาร์จไฟค่ะ ภายในมีพื้นที่เก็บสัมภาระและสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ได้ ภายในห้องโดยสาร BMW Series 3 แน่นอนมาพร้อมกับการอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็นั่งสบายด้วยเป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาล เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ ฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ฝั่งซ้ายนะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control ค่ะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ จอเรือนไมล์เป็นแบบ Live Cockpit Professional ค่ะ มี Head Up Display ให้ จอกลางค่ะ สามารถรองรับการสั่งงานด้วยการทัชสกรีนนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยมือสั่งงานด้วยเสียงได้เลยค่ะ คันนี้ฟังเพลงเพราะด้วยชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon ค่ะสำหรับการอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมี Apple CarPlay Android Auto มาให้ค่ะ รองรับ Navigation นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ การขับขี่นะคะ ปลอดภัยตลอดการเดินทางแน่นอน เพราะมาพร้อมกับ Driving Assistant ด้วยนะคะ ด้านหน้าค่ะ เย็นฉ่ำเลย แอร์เป็นแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาค่ะ ช่องใส่ของค่ะ มีช่องวางแก้วน้ำให้ 2 ช่อง มีช่องวางโทรศัพท์มือถือ รองรับ Wireless Charge ค่ะสำหรับโหมดการขับขี่ค่ะ คันนี้มีให้เลือก 4 โหมดนะคะ โหมดแรกค่ะ Adaptive ค่ะ โหมด Electric ค่ะ โหมดนี้ไฟฟ้าล้วนนะคะสำหรับซีรีส์ 3 นะคะ เมื่อชาร์จไฟเต็มค่ะ สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ยระยะทางอยู่ที่ 60 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็เป็นอีกคันนึงนะคะที่สามารถเลือกขับได้วิ่งทั้งน้ำมันหรือไฟฟ้าก็ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีโหมดไฮบริดนะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ตมาให้ด้วยสำหรับโหมดสปอร์ตค่ะ รองรับ Extra Boost นะคะ พละกำลังของรถนี่คือแรงถึงใจเลยนะคะ 292 แรงม้าเลยค่ะ และในเรื่องของการจอดรถค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆแน่นอน เพราะมีระบบช่วยจอด แล้วก็ระบบช่วยขับถอยหลังค่ะ สามารถมองภาพรถได้แบบรอบคันเลยค่ะ ด้วยมุมมองกล้องแบบ 360 องศาค่ะ และด้านบนนะคะมีหลังคากระจกมาให้ด้วย สามารถเปิดชมวิวนะคะ หรือว่าเปิดรับลมชิลๆได้เลย ห้องโดยสารด้านหลังค่ะนั่งสบายนะคะ มีการตกแต่งแบบสปอร์ต มีไฟ ambient light นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงเพราะๆได้ด้วยชุดเครื่องเสียง Harman Kardon มีแอร์ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ เป็นไงคะ ชมรีวิวไปแล้ว ออปชั่นจัดเต็มไหมคะ 330 EM Sport G20 นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใส่ทุกๆอย่างที่ตอบโจทย์การใช้งานมาให้จัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องโดยสารนะคะ ที่มีระบบ Entertainment รองรับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon หลังคากระจกซันรูฟนะคะ กล้อง Surround View 360 องศา สามารถเลือกขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า และเครื่องแรงถึง 200 กว่าแรงม้าโหถูกใจมากในราคา น่ารักมากค่ะ ราคาเพียง 1,350,000 บาทค่ะ และท่านที่จองและออกรถภายในมีนาคมนี้รับส่วนลดเลยทันที 100,000 บาท ราคาเหลือเพียง 1,250,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ต้องได้จับจองกันแล้วนะคะสำหรับ 330 EM Sport และไม่ได้มีคันเดียวด้วย มีให้เลือกถึง 3 คันเลย ลองแวะมาดูก่อนได้นะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาราชพฤกษ์หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อมาก่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ชมชอบรถ BMW ฝากติดตามนะคะ ช่องทางออนไลน์ของ Europa Motor ด้วยทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะคะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ